เดี๋ยวรบกวนถอดรองเท้าได้เลยนะครับ กลิ่นอะไรทำไมมันขมคอจังวะ
มันคงเป็นกลิ่นเท้าฉันเองอะค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
งั้น ลูกค้าเชิญตามสบายนะครับเดี๋ยวผมมา
ค่ะ
หน้าตาก็ดีทำไมตีนเหม็นวะ
นี่เท้าฉันเหม็นขนาดนั้นเลยเหรอวะ เหม็นจริงด้วยว่ะ
เป็นอะไรแฟรงค์ ทำไมไม่นวดให้ลูกค้า
โหพี่หน้าตาแม่งก็ดีเปิดตีมาตีโคตรเหม็นผมคอจะอ้วกอ่ะไม่ไหวอ่ะ
นี่แฟรงค์เราต้องรักในงานบริการนะแฟรงค์เคยได้ยินปะ The show must go on
The show must go on ใช่ป่ะพี่ งั้นพี่อ่ะไปนวดกับผม ผมให้พี่เลยครึ่งหนึ่ง
พูดเองนะ
ได้ไป
แฟรงค์ ไม่เห็นได้กลิ่นเลยนี่
แต่ผมได้กลิ่นจริงๆนะพี่
โอ้ย ฉันจองไว้คนเดียวแต่ทำไมมาสองคนอะ
อ๋อ <laughs> มันมีโปรโมชั่นลุมนวดอะครับ
ใช่ครับ งั้นเรามาเริ่มนวดกันดีกว่านะครับ
ผมขอข้างบนดีกว่า
สบายไหมครับ
สบายมากเลยค่ะดูงี้อ่ะมันนวดตั้งนานแล้วอ่ะ
เดี๋ยวลูกค้าพลิกตัวกลับนะครับ
ค่ะ
กลิ่นนี้มัน
กลิ่นปลาเค็มที่ไหนอะ
รบกวนลูกค้าสะบัดผ้าอีกทีได้ไหมครับ
พวกคุณเป็นอะไรกันอ่ะกลิ่นมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โห ก็ใช่ดิครับพอคุณสะบัดผ้าปุ๊บกลิ่นลอยมาปั๊บปลาเค็มแม่งตามมาทั้งบ่อเลย
ใจเย็นก่อนแฟรงค์นี่ลูกค้าผมต้องขอโทษแทนพนักงานผมด้วยนะครับ แต่กลิ่นของคุณผู้หญิงเนี่ย มันไม่ไหวจริงๆครับพวกผมมันนวดต่อไปไม่ได้แล้ว
พวกเธอมีหน้าที่บริการอ่ะจะเหม็นหรือไม่เหม็นอ่ะเธอก็ต้องบริการฉันสิ เธอจะไม่คืนเงินฉันใช่ไหม
โอ้ยก็นวดไปแล้วจะมาคืนเงินอะไรครับผมอยู่ตรงนี้ผมคิดว่าผมอยู่มหาชัยรู้หรือเปล่าโคตรเหม็นเลย
ปากดีนักนะไปเรียกผู้จัดการ มาเลย
ผมนี่แหละครับผู้จัดการรบกวนคุณลูกค้าสะบัดผ้าอีกทีนะครับถ้าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงอ่ะเดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง
ได้ เหม็นจริงด้วยอ่ะ
คุณลูกค้าครับคุณลูกค้าคุณลูกค้า
เห็นไหมพี่เจ้าตัวเป็นลมไปเลย
คุณลูกค้าเป็นลมแล้วอ่ะเปียวยาหอมมาที
โอ้ยยาหอมก็ช่วยไม่ได้หรอกเหม็นชิบหาย
เร็วแฟงโอ้